สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอลนะครับ EP นี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารมาบอกกล่าวกันอย่างเช่นทีม4คูณ100 เมตรชาย สร้างประวัติศาสตร์เข้าเป็นอันดับหนึ่งในศึกของชิงแชมป์โลกอยู่ 20 ปีที่ริมามาตามให้กำลังใจกันต่อท่านผู้ชมครับในศึกของชิงแชมป์โลกนะครับกีฬาโลกนะตอนนี้ที่กำลังแข่งขันกันอยู่ที่ประเทศเปรูนะครับเมืองริมาซึ่งเราได้เฮไปแล้วนะครับสำหรับ100 เมตรชายเทพบิวภูริพลบุญสอนครับสามารถที่จะคว้าเหรียญเงินไปได้นะครับด้วยสถิติ 10.22 วินาทีนะครับถือว่าเป็นสถิติที่ดีมากๆเกือบที่จะคว่ำครับทีมจากแอฟริกาใต้ได้ท่านผู้ชมครับมาในวันนี้นะบอกว่าเข้าชิงอีกแล้วนะครับสำหรับประเภททีมครับ4คูณ100 เมตรชายครับนำทัพมาโดยภูริพลบุญสอนครับบิวเหมือนเดิมท่านผู้ชมครับอยู่ไม้ที่4นะครับไม้ที่3นั้นเป็นตาต้านะฮะเจ้าตาต้าชุติทัศน์พฤกษรนันท์ท่านผู้ชมครับส่วนไม้ที่2นี่เป็นทางฝั่งของสราวุธนวลศรีนะครับเจ้าเบสท่านผู้ชมครับส่วนไม้แรกนะครับเป็นเจ้าเบิร์ตวีรยุทธ์แดนขนบเลยครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหออกตัวดีกันทั้ง4ไม้เลยทีมชายไทยของเราอยู่ลู่8นะครับท่านผู้ชมครับในฮิตที่3นะในการแข่งขันนะครับมีทั้งหมด4ฮิตก็ต้องบอกว่าวิ่งแซงอังกฤษได้ยังไงท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าสุดจริงๆนะซึ่งตัวเต็งนี่มีอังกฤษเลยครับมีจาเมกาท่านผู้ชมครับไทยของเราแซงฮะโอ้โหต้องบอกว่าสุดมันจริงๆแหละครับท่านผู้ชมในศึกของกีฬาโลกในครั้งนี้ไม่ยอมกันจริงๆนะครับต้องบอกว่าทีมไทยนี่ของเรานี่โดดเด่นจริงๆโดยเฉพาะการออกตัวเลยครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมีไฮไลท์มาดูกันนะฮะท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าลูกที่8นี่ไทยของเราอยู่ตรงนั้นเลยครับท่านผู้ชมออกตัวไปแล้วนะครับนู่นแหละครับถ้ามองไปไกลๆนะครับคนที่2ครับกำลังวิ่งออกตัวไปเนี่ยนะบอกว่าเฮ้ยเราออกตัวดีนะครับนะตรงเนี้ยอาจจะยังดูไม่ออกท่านผู้ชมครับเพราะว่ามันเป็นจังหวะการเข้าโค้งนะครับเดี๋ยวดูจังหวะที่วิ่งเทียบเคียงกันไปนี่ต้องบอกว่าไทยของเราเนี่ยแซงตั้งแต่ไม้แรกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับเจ้าเบิร์ดนะครับวีรยุทธ์เองเนี่ยต้องบอกว่าออกตัวดีมากท่านผู้ชมครับเนี่ยถ้ามองตรงนี้นี่เริ่มที่จะวิ่งนะฮะแซงนะครับนะทางฝั่งของลู่ที่9นี่ขึ้นมานะครับเนี่ยกำลังส่งไม้ต่อให้กับไม้ที่2นะครับซึ่งไม้ที่2เนี่ยเป็นเจ้าเบสนะครับนะสราวุธนวลศรีท่านผู้ชมนี่ดูจังหวะการรับไม้แบบเนียนๆไม่มีสะดุดเลยนะครับถือว่ารับไม้กันได้ดีมากนะครับนี่อังกฤษนี่เริ่มที่จะวิ่งทะยานตีขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชมครับทางฝั่งของอังกฤษก็ไม่ยอมนะเขาพยายามมาดีเหมือนกันนะครับนะเราเองเนี่ยไปกินขาดเขาเนี่ยในไม้ที่2นี่แหละท่านผู้ชมครับสำหรับเจ้าเบสนะโอ้โหวิ่งสับนี่แซงทางฝั่งของอังกฤษขึ้นมาได้นะครับในไม้2พอไม้ที่3เนี่ยส่งไม้ต่อให้กับทางเจ้าตาต้านะครับจุติทัศน์ท่านผู้ชมครับก็ยังคงเนียนตาอยู่นะดูจังหวะนี้ดีครับไทยของเราส่งไม้ต่อก็ยังคงนำอยู่นะครับท่านผู้ชม นะไทยของเราเนี่ยเวลายังนำอยู่นะ เนี่ยจังหวะนี้ครับส่งไม้แล้วครับ ทางฝั่งของ เจ้าต้าเองก็แม่เนี่ยมันเนียนนะในความรู้สึกผมนี่มองเห็นแล้วมันไม่มีสะดุดเลยนะครับไทยของเรานี่วิ่งแซงโด่งขึ้นมาเลยตรงนี้นี่เห็นชัดเลยครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าอังกฤษเนี่ยก็มาดีเหมือนกันในลู่ข้างในฮะทุกผู้ชมครับ อังกฤษลู่2นะครับ เขาเนี่ยแม่รอบเนี่ยตีโค้งตรงนี้เลยเริ่มเห็นชัดเลยฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โห เราเนี่ยแซงมาแล้วครับไม้2ไม้ที่3นี่แซงเลยนะครับเห็นชัดเจนมากนะครับท่านผู้ชมและพอมาส่งไม้ที่4ครับจังหวะนี้เลยครับ เป็นการส่งไม้ให้กับบิวภูริพลบุญสอนครับออกตัวรอแล้วนี่ออกตัวขยับก่อนเพื่อนเลยครับ พอออกตัวก่อนแบบนี้ อยู่ที่ส่งไม้จังหวะนี้เราได้ก่อนครับ แม่เทพบิวภูริพลบุญสอนครับออกตัวก่อนเลยครับนี่แหละครับพยายามสับ แหลกๆสับเร็วๆขึ้นมาครับแต่ลู่ในครับคุณดูอังกฤษครับตีคู่ขึ้นมานะครับเยอรมันก็ตีคู่ขึ้นมาท่านผู้ชมครับ อยู่ในอันดับที่3นะครับแต่ตรงนี้นี่หูเหมือนจะสูสีกันอยู่ โอ้โหเทพบิวต้องมองครับโอ้โห มีเชิงเงื้อมองด้วยครับแม่แซงหรือยังเทพบิวบอกแซงหรือยัง speed สับขึ้นไปอีกครับ พอจังหวะนี้แซงขึ้นมาได้ครับมองอีกครับโอ้โหเหลือรายเหลือเกินครับเทพบิวแม่แล้วก็วิ่งเข้าเช่นไซแบบผ่อนๆนะครับแรงดูครับ มองคู่แข่งเฉยเลยครับนุ่นอังกฤษนี่วิ่งหน้าตั้งไม่สนโลกเลยครับแต่ไทยของเรานี่ ชำเลืองมองก่อนเลยครับนี่แหละครับมองกันอยู่4รอบโอ้โห วิ่งเข้าสบายๆครับภูริพลบุญสอนโอ้โหเข้าที่1ครับในฮิตที่3เข้าชิงชนะเลิศทันทีในศึกของกีฬาโลกครับรุ่นไม่เกิน20 ปีท่านผู้ชมครับไทยของเราพังงาดอีกแล้วครับโอ้โหเกินเบอร์ครับซึ่งเวลาที่ได้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหทำเวลานี้ได้ค่อนข้างสูสีกันนะกับฮิตอื่นๆนะครับ ในทั้งหมดเนี่ย4ฮิตเนี่ยนะฮะเวลานี้อยู่ที่39ท่านผู้ชมครับห่างกันไม่กี่วินะฮะท่านผู้ชมครับเสี้ยววิจริงๆในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวขอดู นะกราฟิกเวลาขึ้นมาหน่อยนะครับนี่แหละฮะไทยของเราเข้าเป็นที่1ท่านผู้ชมครับ 39.56 วินาทีนะครับท่านผู้ชมอันดับ1ครับอันดับที่2เป็นราชอาณาจักรอังกฤษนะครับ 39.75 และเยอรมันท่านผู้ชมครับ 40.06 วินาทีท่านผู้ชมครับโอ้โหเราวิ่งแซงทั้งอังกฤษทั้งเยอรมันกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับทีมชายไทยของเรา4คูณ100ท่านผู้ชมครับ สร้างตำนานกันอีกแล้วครับในระดับโลกฮะท่านผู้ชมครับนี่เราสะเทือน100 เมตรไปแล้วนะครับมาสะเทือน4คูณ100กันหน่อยก็ต้องบอกว่าทำกันได้ดีครับหนุ่มๆไทยของเราครับโอ้โหสุดจริงๆนะครับมาไล่เรียงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับไม้หนึ่ง เป็นทางฝั่งของเจ้าเบิร์ตวีรยุทธ์ท่านผู้ชมครับไม้2เป็นเจ้าเบสสราวุธนะครับไม้ที่3นะครับเป็นเจ้าตาต้านะครับชุติทัศน์แล้วก็ไม้4เป็นเจ้าบิวนะครับภูริพลบุญสอนนี่นะครับนี่นะฮะ4หนุ่มโอ้โห สะเทือนวงการกีฬาโลกอีกแล้วแหละครับท่านผู้ชมครับมีลุ้นถึงเหรียญทองเลยนะถ้าดูจากเวลาในฮีทอื่นๆนะครับเท่าที่ผมดูเนี่ย39ห่างกันไม่กี่เสี้ยววินาทีท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ของทัพนักกีฬาไทยของเรานะครับที่กำลังแข่งขันกันอยู่ที่เมืองริมาประเทศเปรูในตอนนี้นะครับสำหรับในศึกของกีฬาโลกรุ่นนี้ไม่เกิน20 ปีท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูตารางกันอีกทีกันหน่อยนะครับว่าใครอยู่อันดับไหนกันบ้างนะครับสำหรับการวิ่งในฮิตที่3นะครับจบลงไปนี่นะครับกราฟิกขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมครับ แน่กราฟิกนะฮะโอ้โหธงชาติไทยของเราเปิดเจอได้พี่น้องครับอันดับหนึ่งที่ครับโอ้โห 39.56 วินาทีนะครับท่านผู้ชมอันดับหนึ่งครับอันดับที่2เป็นอังกฤษนะครับ 39.75 วินาที อันดับที่3นะครับเป็นเยอรมันนะครับ 40.06 วินาทีครับอันดับที่4ญี่ปุ่นครับ 40.32 วินาทีนะครับ อันดับที่5นะครับเป็นเช็กนะครับ 40.41 วินาทีนะครับอันดับที่6เป็นแคนาดา 40.70 วินาทีนะครับ อันดับที่7นะครับเป็นชิลีนะครับ 41.62 วินาทีครับและสุดท้ายครับบัลแกเรียครับ 41.92 วินาทีและให้กำลังใจกันต่อนะครับในนัดชิงชนะเลิศนะครับเวลา 5:00 น.นะผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะมีไฮไลท์มาให้ดูกันแล้วครับอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับสำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ